การส่งคำสั่ง DCA order ในโปรแกรมซื้อขายหุ้นออนไลน์ ก็คือโปรแกรม streaming นะคะ มารู้จักกันค่ะว่าการส่ง DCA order เนี่ยทำยังไงได้บ้าง ถ้าเราสนใจการลงทุนหุ้นแบบ DCA นะคะ และเราเนี่ยก็มีโปรแกรมการซื้อขายหุ้นออนไลน์อยู่แล้วเนี่ย เราสามารถส่งคำสั่งเป็นแบบ DCA ได้เลยนะคะ ไม่ต้องมานั่งตั้งทีละครั้งทีละเดือนที่เราจะซื้อ มาดูกันค่ะว่าทำยังไงกันได้ ฝากช่อง YouTube Channel ดร.ตุ้ยด้วยนะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้น และกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ การลงทุนแบบ DCA นั้นเนี่ย เราก็จะเป็นการกำหนดการลงทุนเป็นงวดๆนะคะ งวดละเท่าๆกัน โดยที่ไม่ได้สนใจไม่หวั่นไหวต่อราคาหุ้นนะคะ เพราะว่าเราเลือกมาแล้วว่าเป็นหุ้นดี เราจะซื้อตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าราคาเท่าไหร่ เราก็จะตัดซื้อไปเรื่อยๆ ตามที่เราวางแผนไว้นะคะ การลงทุนแบบ DCA เนี่ยจะได้ผลเนี่ยต้องเป็นการลงทุนระยะยาวนะคะ 5 ปี 10 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือการลงทุนแบบ DCA เนี่ยต้องเป็นการลงทุนตามแนวพื้นฐานนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถทำกับหุ้นอะไรก็ได้ มันคือการลงทุนตามแนวพื้นฐาน เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องรอจังหวะตลาด เราก็ทยอยซื้อของเราไปเรื่อยๆ ในหุ้นพื้นฐานที่เราคิดแล้วว่าเป็นหุ้นดี แล้วก็มีโอกาสเติบโตได้ในระยะยาวนะคะ ซึ่งในโปรแกรม streaming เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีปุ่มด้านล่างด้านขวาล่างนะคะ จะมีไอคอน My Menu ซึ่งเมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยมาเราก็จะเห็นคำว่า DCA order อยู่นะคะ บอกไว้นิดนึงนะคะ ในแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยรายละเอียดของ DCA order เนี่ยก็อาจจะต่างกันไปบ้างนะคะ แต่หลักใหญ่เนี่ยก็จะคล้ายกัน ซึ่งเมื่อเราเข้ามาตรงเมื่อกี้ที่เรากด DCA order นะคะ เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะให้คีย์เรื่องของชื่อหุ้นนะคะ เราก็คีย์ชื่อหุ้นที่เราสนใจลงไป แล้วก็จำนวนเงินที่เราต้องการให้เขาตัดในแต่ละครั้งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกค่ะว่าเราเลือกจะตัดแบบไหน จะตัดเป็นรายเดือนไหม หรือจะตัดเป็น weekly นะคะ ถ้าเราเลือกตัดเป็นรายเดือนเนี่ย มันก็จะมีวันให้ขึ้นนะคะ ว่าเราแบบต้องการที่จะตัดวันไหนของเดือนนะคะ ส่วนถ้าเป็นแบบสัปดาห์ก็คือเป็น weekly เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกค่ะว่าเราจะตัดวันไหน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ค่อยๆเลือกไปว่าเราเลือก frequency เนี่ยเป็นแบบรายเดือนหรือว่ารายสัปดาห์นะคะ ถ้าเราเลือกแบบรายเดือนเราก็ค่อยๆเลือกวันที่เราต้องการให้ตัดนะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็วันที่เงินเดือนเราเข้านะคะ ก็ตัดไปออมเลยนะคะ เป็นการออมก่อนใช้ด้วย แล้วก็ต่อมาเนี่ยเราก็จะเลือก timing นะคะ ตรง time ตรงนี้ก็คือเป็นการเลือกว่าเราต้องการที่จะส่งคำสั่งซื้อขายของเราเนี่ยไปในช่วงเช้าของตลาดเลย หรือว่าจะเป็นช่วงบ่ายของตลาดนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกตรงนี้ ต่อมาเนี่ยเราก็เลือกระยะเวลาไปเลยค่ะ ว่าเราต้องการให้เขาตัด DCA order แบบที่เราวางไว้เนี่ย ยังไงจะตัดกี่เดือนนะคะ ก็เลือกไปนะคะ อันนี้ก็เลือกได้สูงสุด 12 เดือนนะคะ แต่ว่าถ้าเราเลือกรายสัปดาห์เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ ว่าเราต้องการให้ตัดอย่างเงี้ยไปกี่สัปดาห์เหมือนกัน ข้อสังเกตนิดนึงนะคะ ในการส่งคำสั่ง DCA order แบบผ่านโปรแกรม streaming หรือโปรแกรมซื้อขายหุ้นออนไลน์แบบนี้มันมีข้อสังเกตอยู่บ้างนะคะ ข้อสังเกตแรกก็คือถ้าเกิดเราให้ตัดเดือนละ10,000 บาท ระบบเนี่ยก็จะคำนวณจากจำนวนเงินเนี่ยเป็นจำนวนหุ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าหุ้นละ10 บาทก็โอเค อันนี้มันก็จะคำนวณจำนวนหุ้นเนี่ยได้เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าหุ้นละ100 บาท มันก็จะคำนวณหุ้นได้ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าหากมีเศษหุ้นเนี่ยระบบจะปัดลงนะคะ เพราะว่าการส่งคำสั่งซื้อขายแบบ DCA order ผ่านโปรแกรม streaming แบบนี้เนี่ยจะต้องซื้อขายเป็น board lot เท่านั้นนะคะ ก็คืออย่างน้อย 100 หุ้น และเป็นจำนวนเท่าของ 100นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องคำนวณลักษณะนี้นะคะ มันจะต่างนิดนึงกับเวลาที่เราไปเปิดบัญชีออมหุ้นกับโบรกเกอร์นะคะ ถ้าเป็นลักษณะเป็นบัญชีออมหุ้นแบบ DCA เลยเนี่ย อันนั้นเนี่ยจะสามารถซื้อขายเศษหุ้นได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ที่เราส่งคำสั่งซื้อขายเองในระบบ streaming ใน DCA order แบบนี้นะคะ มันจะต้องเป็น board lot เท่านั้น แล้วก็ถ้าเกิดวันที่เราส่งคำสั่งซื้อขายเนี่ยตรงกับวันหยุดนะคะ มันระบบเนี่ยก็จะไปสั่งซื้อให้ในวันถัดไปหลังจากนั้นนะคะ ข้อสังเกตอีกแบบหนึ่งก็คือระบบเนี่ยจะส่งคำสั่งซื้อขายเป็น MPMLT นะคะ ก็คือระบบซื้อขายเนี่ยจะถือว่าคำสั่งเนี้ยเป็นการเสนอซื้อณราคาขายต่ำสุดนะคะ และเป็นการเสนอขายณราคาเสนอซื้อสูงสุดเพียงลำดับเดียว อันนี้ก็คือเป็นคำสั่งของ MPMLT นะคะ ถ้าซื้อขายได้ไม่หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเนี่ยก็จะไปตั้งรอซื้อไว้ในราคาเสนอขายต่ำสุดไว้ให้นะคะ ถ้าซื้อขายได้ไม่หมดเนี่ยก็จะไปรอณราคาซื้อขายนั้นครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าจนสิ้นวันแล้วเนี่ยระบบซื้อขายไม่ได้เนี่ยก็จะไม่ได้ส่งคำสั่งซื้อขายในวันถัดไปนะคะ ถ้าต้องการรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคำสั่งตระกูล MP เนี่ยเดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้ให้นะคะ อันนั้นเนี่ยก็จะอธิบายว่าตระกูล MP เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ตัวอย่างง่ายๆเพื่อให้เข้าใจคำสั่ง MP ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย DCA order เนี่ยถ้าจนถึงสิ้นวันแล้วเนี่ยไม่มีการจับคู่ระบบจะยกเลิกคำสั่งโดยอัตโนมัตินะคะ ไม่มีการไปตั้งรอในวันถัดไปให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนั้นก็อาจจะไม่ได้ซื้อหุ้นตามที่ต้องการนะคะ อันนี้ต้องรู้ข้อสังเกตตรงนี้นิดนึง การลงทุนแบบ DCA นะคะ ช่วยให้เราไม่ต้องคอยจับจังหวะตลาดในการลงทุนหุ้นในพื้นฐานดีนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถทำกับหุ้นใดๆก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราลงทุนแบบ DCA แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ต้องดูอะไรอีกต่อไปนะคะ ไม่ใช่ ทุกการลงทุนต้องการการดูแลค่ะ ยังไงเราก็ต้องติดตามหุ้นที่เราลงทุนว่าหุ้นนั้นเนี่ยยังมีพื้นฐานดีแบบตอนแรกที่เราซื้อหรือเปล่านะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยการทำ DCA เนี่ยจะยิ่งทำให้ขาดทุนได้นะคะ ถ้าใครสนใจการลงทุนหุ้นตามแนวพื้นฐาน การอ่านงบการเงิน การอ่าน 56-1 ทางเพจเนี่ยก็มีคอร์สออนไลน์ I-INVESTOR นะคะ ไปดูตัวอย่างกันได้นะคะ ในเว็บไซต์ของ Skill Lane นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ